เขายังไงตอนนี้
โสดสนิทสิทธิ์สายหน้าครับ
อืม
ความรักคืองาน อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าเฮ้ยความรักนั่นคืองานเว้ยแล้วต้องแบบทุ่มเทกับมันนั้นอย่างเต็มที่ทั้งงานละครทางช่องวันนะครับผมงานละครเวทีงานคอนเสิร์ตต่างๆคือตอนนี้แบบ พอเรา ทุ่มเทกับมันเหมือนเหมือนคนรักของเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานมันมันดีขึ้นนะครับมันดีขึ้นทุกอย่างเลยครับมันมันได้เต็มที่กับมันแล้วก็แบบ เออมันเหงาจริงนะแต่ว่าเราเอาความเหงาของเราอะเราเอาสิ่งที่เราอยากจะบอกรักอะไปทุ่มเทกับงานของเราแล้วก็ให้คนได้เห็นคุณค่าของงานเราอย่างเงี้ยครับ
เออกันนภัทรปลงแล้ว
ปงเรื่องอะไรครับ
ความรัก
ไม่ปง ก็ไขว่คว้าอยู่ทุกวันนะแต่ว่าแบบ <laughs> ก็ไม่ได้รีบร้อนว่ามันจะต้องมานะครับอืม
เออแต่ยังเหงาอยู่ตลอด
เหงาตลอดไหมก็อย่างที่บอกครับตอนนี้คืองานเยอะมากงานทุกๆวันเลยครับแล้วก็เวลาเหงามันก็เลยไม่ค่อยมีกลับบ้านก็แบบสี่ห้าทุ่มแล้วก็นอนตื่นมาก็ต้องแบบถ่ายละครต่อมาซ้อมละครเวทีต่ออะไรเงี้ยไม่มีเวลาเหงา
จริงๆชินกับความโสดไหม
เริ่มชินแล้วครับเริ่มชินแล้วครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ happy ดีนะ happy ดีไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะ หมกมุ่นหรือว่าคิดเยอะในเรื่องในเรื่องบางวันที่มันอาจจะมีแบบความคิดถึงความ เหงาความต้องการนู่นต้องการนี่แล้วมันแบบมันไม่ได้อะไรเงี้ยก็ก็ตัดส่วนนั้นทิ้งไปแล้วมันก็ทำให้เรามีเวลากับอะไรต่างๆมากขึ้นเยอะครับ
อืมไม่มีแฟนก็อยู่ได้แล้วตอนนี้
ไม่มีแฟนก็อยู่ได้แล้วเอออยู่ได้อยู่ได้แต่ว่าถามว่าความต้องการเราจริงๆอะนะคือเราก็อยากมีครอบครัวในวันหนึ่งอยากมีครอบครัวอยากมีลูกนะครับเป็นคนขี้เหงาเป็นคนที่แบบชอบครอบครัวใหญ่ๆชอบกลับบ้านสุพรรณแล้วมีพ่อแม่มีน้าๆอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
เอออะไรคนแซวว่าอัดงานให้ลืมเหงาปะคะ
ไม่ใช่ครับ <laughs> มีงานให้ลืมเหงา มันมีงานของมันเองแล้วมันก็
เออ
ก็เลยไม่ได้มีเวลาเหงาครับอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ไม่ต้องการไม่ได้ไม่ใช่ว่ามีงานเพื่อให้ลืมเหงา
เออ เออเรียกว่าโสดแล้วเฮงงานลุม
เฮ้ยได้ ส่วนเราเฮงงานลุมได้
เออ
ไปขอช่วงนี้มูเตลูครับก็แบบไปถ้ำนู้นถ้ำนี้มาแล้วก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ก็ถือว่า ได้มา เยอะเหมือนกันครับจากสิ่งที่เราขอมา
เออเรียกพอตั้งแต่โสดแล้วงานมันเข้ามาเยอะขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ ไม่หรอกโควิดหายก็งานเข้ามาเยอะขึ้นมากกว่า <laughs> ไม่เกี่ยวกับโสดครับ
เออหรือต้องยอมโสดเพื่อเอางานก่อน
ใช่ครับคือถ้าเราโสดแล้วงานเราดีเราก็ยอม
เออไม่มีใครเข้ามาแวะเวียนเลยเหรอคะ
ใครจะกล้ามาพี่ประวัติผมเสียขนาดนี้
เสียยังไง
เสียยังไง สิ่งที่พวกคุณถามผมแหละสิ่งที่คุณจี้ผมอะ ตอบอะไรไปก็คนก็ด่า <laughs> เออแหละก็ ก็ไม่ได้อยากแบบ ไปโฟกัสเรื่องนั้นหรือว่าให้คนมาคอยสังเกตหรือว่าทำไมกันนภัทรต้องมีแต่เรื่องนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยอยากให้คนเห็นงานของเราบ้างครับก็เลยแบบตั้งใจทำงานมากๆตอนนี้
อืม เออไอ้จริงสเปคสาวเปลี่ยนไปไหมคะ
สเปคสาวเปลี่ยนไปไหม อืมเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามความเหมาะสมตามความเข้าใจตามความ สิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อม
เออต้อง
ทุกอย่างใช่
ต้องเป็นยังไงคนต่อไป
เป็นคนสุดท้าย <laughs> เป็นคนสุดท้ายของชีวิตแก่แล้วครับสามสิบเอ็ด สามสิบกว่าแล้วปีนี้ก็สามสิบสองแล้ว
คือตั้งใจว่าแบบว่าอยากชัวร์แล้วก็ถึงขั้นแบบแต่งงาน
ใช่ครับก็ต้องดูให้ดีๆครับคือเราคงแบบว่าไม่ได้แบบ คบเล่นๆแล้วอ่ะนะก็คือคบใครก็คงจริงจังจริงๆก็จริงจังทุกคนนะที่ผ่านมาเนี่ยว่ามันอาจจะมีหลายๆเหตุปัจจัยที่
อืม เออ
ทำให้ไม่ได้ไปต่อครับก็ก็คงจะรอบคอบมากขึ้นจริงจังมากขึ้นแล้วก็คิดถึงวันนั้นวันข้างหน้าให้มากขึ้นนะครับ
เออที่บ้านมีเร่งเร่งถามถามไหม
ไม่มีเรื่องเลยครับทุกคน happy มาก <laughs> ทุกคนทุกคนส่งมาแต่แบบว่าคิดถึงนะลูกเหนื่อยก็พักนะมาหาแม่บ้างมาหาพ่อบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออแสดงว่าตอนนี้คือทำงานหนักแทบไม่ได้กลับสุพรรณเลย
ใช่ครับก็เพิ่งเมื่อเช้าเพิ่งส่งคิวไปให้แม่ดูเดือนนี้คือไม่ไม่มีเวลากลับบ้านเลยไม่ได้มีเวลากลับสุพรรณเลย
อืม อืม
ใช่ครับ
คิดถึงเขาขนาดไหน
ไม่มากนะคือเห็นเขา <laughs> มีความสุขกันสองตายายคือเขาจะชอบส่งรูปมาอวดว่าแบบวันนี้แม่ไปเมืองกาญนะลูกวันนี้ไปเที่ยวกันสองตายายนะอะไรเงี้ยเราก็เออมีความสุขละก็ส่งเงินไปให้เขาเที่ยวเราเห็นเขามีความสุขเราก็ดีใจครับ
อ๋อเรียกว่าเขา happy กับการเที่ยวแล้วตอนนี้
<laughs> ใช่ ก็ลูกไม่ได้กลับบ้านอ่ะคือเขาก็ต้องหาความสุขของเขาเองอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เห็นด้วยนะคืออะไรที่เขามีความสุขเราก็อยากให้เขาทำ
อ๋อเรียกว่า
แค่แค่เห็นแล้วเขามีความสุขเราก็หายเหงาละอืม
อ๋อเรียกว่าคือลูกไม่มาพ่อแม่ก็จะไม่อยู่
ใช่ ไม่ไม่อยู่ ไม่หรอกเขาก็หาที่แบบไป โรแมนติกของเขาบ้างครับสองคน
เออเรียกว่าปล่อยเขาสวีทบ้าง
ใช่ครับปล่อยเขาสวีทบ้าง
อืมยังต้องหาเวลาเคลียร์คิวเพื่อกลับไปหาหาเขาบ้างไหม
ไม่ครับไม่เคลียร์ทำงานครับเก็บตังค์
ให้เขา
ครับเราพักมาเยอะแล้ว <laughs> ช่วงโควิดเราพักมาเยอะแล้วช่วงนี้ให้เขาได้ ทำใจบ้างนะครับ
อ่าแต่เขาก็บ่นคิดถึงเราตลอดนะ
ใช่ก็เขาก็รู้แหละว่าเราทำงานเพื่อเขาอะทำงานเก็บตังค์ต่างๆก็เพื่อแบบเออมาดูแลครอบครัวดูแลคนที่เรารักอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ